สวัสดีนะวันนี้ก็อยู่กับ Blox Fruits เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งวันนี้ก็จะมาหาผลปีศาจที่เป็นโลเกียจะเป็นยังไงไปดูก็มารับ quest กับโจรสลัดหนุ่มใส่หมวกนะครับ ก็จะไป ตีพวกบัณฑิตหน้าโง่กัน นี่เจ้าหุ่นยนต์ไม่มานะครับเพราะเขาหายไปไหนไม่รู้ไม่ได้วางผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะ ผมฟาร์มไปได้ถึงระยะหนึ่งผมก็สังเกตตังตัวเองมีตังถึง 43,000 แล้ว ผมก็คิดว่าจะไปสุ่มผลที่เกาะลิงนะก็จะซื้อเรือ 300 บาทเพื่อมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงทันที ผมนึกได้ว่ากะจะมาหาซื้อผลที่ขายเผื่อเป็นบาร์กี้ผมจะได้ความสบายสักทีที่เกาะกลางแล้วนะจนผมได้ถึงเกาะกลางที่เรียบร้อยผมก็จะเดินไป ดูผลว่าเป็นผลอะไรเนี่ยนะไหนดูซิผลอะไร โอ้ my god ทุกคนครับมีผลบาร์กี้ด้วย แต่ผมก็คิดอยู่ว่าควรจะซื้อเลยไหมเพราะว่าถ้าไปสุ่มผลอาจจะได้ผลดีแล้วก็อาจจะมีคนวางผลบาร์กี้ไว้ให้อยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเดินไป แต่ผมนึกได้อีกทีว่าผลที่สุ่มอาจจะเกลือก็ได้อาจเป็นผลระเบิด แล้วก็มีคนวางมาให้ ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อ แต่สิ่งที่ผมเห็นนั้น ผลชอบชมไม่ขายแล้ว เพราะว่าเวลามันเกินมาแล้วลุงนี้ตัดสินใจให้ไวกว่านี้ดีกว่าเฮ้ยฝากไปก่อนเถอะ ก็เลยไม่รอช้ารีบขับเรือไปที่เกาะลิงทันทีเพื่อจะสุ่มผลอาจจะเป็นผลดีก็ได้ ก็เลยเดินมาครับ ขอลุงหนวดสุ่มผลหน่อยนี่ขอสุ่มผลหน่อยครับลุงเอาผลดีๆนะไม่ใช่ผลเกลือแต่ผลที่ผมได้นั้นคือผลกาวิตี้ ซึ่งมันมีราคาระดับหนึ่งผมก็เลยคิดว่าจะกินดีไหมผมก็เลยไปแอบก่อนผมก็เลยตัดสินใจกินทันที แต่ไม่ใช่ผลโลเกียก็เถอะแต่ว่าเป็นผลที่มีราคาอยู่ในระดับหนึ่งผมก็เลยกินอย่างน้อยเอาไปฟาร์มได้ ก็เลยรีบกลับไปที่เกาะทะเลทรายเพื่อไปฟาร์มต่อดีกว่าคามุยก็เลยตัดสินใจมาฟาร์มต่อดีกว่าก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคลิปเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมีการฟาร์มแล้วก็อาจจะใช้ผลใหม่ฟาร์มอยู่ดีๆอยู่ดีก็มีจอมพลเซนโงคุจะวิ่งไล่มาตบผมเฉยเลยก็ไล่เตะผมแต่ผมไม่มีสมาธิฟาร์มผมก็เลยผลักมันออกไปก่อนแล้วมันก็เหมือนจะมาแย่งของผมฟาร์มเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยแล้วมันก็มีใครก็ไม่รู้มาอีกคนนึงใช้ผลน้ำแข็งด้วยมันก็อาจจะรุมฆ่าผมเหมือนกันนั่นแหละครับ ผมก็เลยพยายาม dash หนีมันนะครับเพราะว่าผมสู้กับมันผมไม่ชนะมันแน่ๆผมผลเป็นแค่ผลกาวิตี้สุดท้ายมันผมโดนลุมผมก็เลยตัดสินใจฆ่าจอมพลเซงโงคุก่อนจะได้ไม่เกะกะ และไอ้นั่นมันก็ใช้ skill ผลักผมโอ้ยจอมพลกันจริงๆเลยกูตันปะเนี่ยผมก็โดนมันอีกครั้งแล้วผมเกือบตายและจอมพลเซงโงคุก็กลับมาอีกครั้งมันเขาพยายามจะฆ่าผมแต่เขาไม่ได้เปิด PVP ของเขาเนี่ยแต่คุซันก็ยังจะไล่ฆ่าผมอยู่แต่เรื่อยแล้วผมก็จะโดนฟันมันตาย แย่มาก เลยออกเซิร์ฟหนีมันซะเลย เลยกลับมาในเซิร์ฟใหม่ที่สงบมากๆผมก็เลยตัดสินใจไปฟาร์มต่อผมฟาร์มไปเรื่อยๆเห็นแล้วว่าผม76แล้วสามารถรับ quest อันต่อไปได้ก็เลยรับ quest มันผมเห็นหีบสมบัติอันนึงผมก็เลยไปเก็บแต่มันมีรูอยู่ข้างล่างก็เลยลองลงไปเดินไปเรื่อยๆผมก็เลยคิดในใจว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่พอไปเรื่อยๆนั้นก็เจอกับลุงฮาซานลองคุยกับเขา บอกว่าผมยังไม่พร้อม ผมตรงนี้จะเป็นที่หมวกของมีฮอกนะครับ แต่ว่าทำไมผมถึงซื้อไม่ได้ ใครรู้ก็ผมบอกผมด้วยนะครับแต่ตัดสินใจออกดีกว่า ผมงอนลุงหาซานเร็ว มาฟาร์มต่อ ฟาร์มไปได้จนถึงเลเวล 94 ผมก็เลยนึกขึ้นได้ ผมสามารถไปฟาร์มที่หมู่บ้านฟอสเซนได้สินะ ใช้เจ้าเข็มทิศดูว่ามันไปทางไหน เดินไปซื้อเรือเพื่อจะไปเกาะนั่นทันที อาจจะไปเกาะลิงก่อนเผื่อมีคนวางผลโลเกียไว้ให้ มาลองขอผลคนนี้แต่เขาให้ผลกับผมมาซึ่งมันผลโลเกียที่ดีอยู่ในระดับหนึ่งจะไปเป็นผลตื่นนะถือว่าดีมากเลยเลยพิมพ์ขอบคุณเขาไปว่าแจ้งก็จะตัดสินใจไปที่เกาะน้ำแข็งก่อนทางมาที่เกาะน้ำแข็งและตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ผมถึงแล้วผมก็เลยมาคุยกับจุด set spawn แล้วก็ขึ้นไปสำรวจเลยดีกว่า มาดูกับเจ้านี่ผมก็เลยลองตีมันไปสรุปตีไม่เข้าอะไรกันเนี่ยเหอผลแมกมาผมก็เลยให้มอนตีรู้สึกเป็นอะไรที่ดีมากเวลาโดเกียแต่อันนี่ไม่โดเกียนะมันเป็น snowman เนี่ย ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ถึงจะสั้นไปหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมี ผมก็ได้ผลแมกมาแล้วก็ผล gravity ที่มีราคามาในระดับหนึ่งก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ ทุกคนเจอกัน bye เจอกันใน EP หน้านะ